พูดนะ ว่าตามก็ได้
ครับ
มา <laughs> พูดตามเหมือนเราไหว
สัพพัง
เถเรปมาเทนะ
เออ
เถเรปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมัตถเมพันเต
ขมัตถเมภันเต
เดี๋ยวผมก็รับ อหังขมามิตยาปิเมคามิตาพังขมามิพันเต
ขมามิภันเต
ทีนี้ผมก็จะต้องให้โอวาทนะครับนี่มา ทีนี้ผมก็รับนี่มารับนี่มาผมก็จะให้พร ก็ในวาระโอกาสนี้ ที่ ก็ถือว่าได้อยู่มาครบตามวาระที่ได้กำหนดตั้งใจไว้ ถ้าผมจำไม่ผิดเท่าไหร่กี่วัน
12 วัน
12 วันนั้นถือว่า1โหลในการที่อยู่ด้วยกันกับคณะสงฆ์วัดป่าเลไล
12 วัน
รวมทั้ง ฆราวาสงานก็คือทางวัดอยู่ด้วยกัน ก็มันอาจจะมีความไม่ดีไม่งามหรือความบกพร่องผิดพลาดอะไรต่างๆอาจจะได้พบได้เห็นได้ฟังได้คิดได้อะไรก็แล้วแต่ก็ไอ้สิ่งตรงนั้นก็ถือว่า เป็นการเราต้อง สละไว้ทิ้งไว้ณที่นี้ แล้วก็พอหลังจากที่ ลาสิกขาตรงนี้หรือเปล่าได้เป็นฆราวาส กลับไปเป็นฆราวาสเช่นเดิมก็ได้ นำความรู้หรือ สิ่งต่างๆที่ได้ประพฤติฝึกฝนปฏิบัติ เช่นการทำวัดสวดมนต์การทำสมาธิการทำอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีถ้าก็นำติดตัวไปใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นคุณ ไอ้สิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ต้องนำไปเพราะมันจะเป็นโทษ สิ่งทุกอย่างมันมีทั้งคุณทั้งโทษมันเป็นเหมือนเหรียญสองด้าน แต่นี้อาชีพของหลวงพี่ที่เป็นพระใหม่ก็คือเป็นข้าราชการตำรวจ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่างที่คุยกันบ้างอะไรกันบ้างนะมันมีทั้งเหรียญสองด้านมีหลายมิติ มีทั้งมีความดีความไม่ดีอะไรก็ว่าไปแต่ว่าคนเรารวมๆก็คือว่าความเป็นมนุษย์ ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าคน รักคนคน มี ไปสะสมปนไปกันไปดีบ้าง ชั่วบ้างผิดบ้างถูกบ้าง แต่ว่าสิ่งที่ถูก